Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire.
สวัสดีค่ะ น้ำค่ะ มาดามขนมปังฝรั่งเศสค่ะ มื้อนี้ก็มาเจอกันกับน้ำค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้เป็นวันที่ 1 เดือนพฤศจิกาเนาะค่ะ 2025 เนาะค่ะ มื้อนี้เป็นวันเสาร์เพื่อนๆ อย่างที่บอกว่ามื้อนี้น้ำจะจัดงานวันเกิดให้กับทีญ่าเนาะค่ะ เมื่อคืนคุยกันกับทีญ่าแล้วค่ะว่า เธออยากจัดงานวันเกิด เธอสิกินหยัง ตอนแรกว่าจะเฮ็ด raclette เนาะค่ะ raclette ก็คือการกิน มันจะมีมันฝรั่งต้มแม่นบ่คะเพื่อนๆ มันจะมี jambon มันจะมี jambon cru jambon ดิบ แล้วก็ jambon สุก มันจะมีแตงกวาดอง มันจะมีชีส ชีสสำหรับเฮ็ด raclette โดยเฉพาะเนาะค่ะ คือเอามานะ เอามาผ่านความร้อนแล้วชีสมันจะยืดๆ นะแม่เพื่อนๆ แล้วเอามากินกัน บัดนี้น้ำเลยบอกว่าเธออยากกินอันนี้บ่ เพราะว่ามันเข้าหน้าหนาวแล้ว ส่วนมากหน้าหนาวคนฝรั่งเศสเขาจะกินค่อนข้างหลายเนาะค่ะ raclette น้ำก็มีเครื่องเฮ็ด raclette เนาะค่ะเนาะ อยู่ข้างบน บัดนี้ทีญ่าเลยบอกว่า เอ้า ไปบ้านป้าป้า ป้าป้าพากินแล้ว ว่าซั่น เอ้า พากินแล้วกะ เฮาก็หากินแนวใหม่ เธออยากกินหยัง ว่าซั่น ทีญ่าเลยบอกว่า ฉันอยากกินเคบับ ว่าซั่น <laughs> ฉันอยากกินเคบับ ว่าซั่น เคบับน้ำคือสิเฮ็ดบ่เป็นดอกเพื่อนๆ น้ำเลยบอกว่า เอาจั่งซี้ มื้อนี้ตอนเช้านี่เฮาก็มาจัดบรรยากาศ จัดลูกโป่ง เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้ แล้วก็ตอนบ่ายเฮาก็ออกไปกินเคบับอยู่เมืองใหญ่ อยู่แก๊ปเนาะค่ะเนาะ ก็ไปกันสามคนนั่นแหละเพื่อนๆ ก็ไปกินเมืองใหญ่ มันจะมีรถบัสตอนประมาณบ่ายโมงเนาะค่ะ แล้วก็ไปถึงก็จะประมาณบ่ายโมงครึ่ง บ่ายโมงประมาณนี้ล่ะ แล้วก็ไปกินเคบับ กินเคบับเสร็จก็จะพากันไปย่างเล่นนิดๆหน่อยๆ จะนำจะถ่ายบรรยากาศ มื้อนี้กะว่าจะถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆได้เบิ่งแล้วเนาะค่ะเนาะ แล้วก็จะไปนั่งกินนั่งดื่มอิหยังตามภาษาแม่ลูกเนาะค่ะ ซึ่งจะไปบาร์ที่น้ำเคยไปประจำอยู่แล้ว คือถ้าคนบ่หลายน้ำก็จะได้นั่งข้างในนะเพื่อนๆ แต่ถ้าคนหลายน้ำก็จะบ่รู้ว่าน้ำจะได้นั่งโต๊ะที่น้ำเคยนั่งประจำบ่ เพราะว่าน้ำมักมุมนั่นเนาะค่ะเนาะ ถ้าคนหลายน้ำก็จะบ่ได้นั่งนะเพื่อนๆ อาจจะไปหานั่งหม่องใหม่จั่งซี้นะ แต่จะไปบาร์นั่นล่ะ เพราะว่าเป็นคนมักบรรยากาศของบาร์นั่นเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มันจะมีรถกลับบ้านอีกเทื่อตอนประมาณ6 โมง 15 นาที ก็แลงก็ค่ำแล้วล่ะเพื่อนๆ พอแลงค่ำเนี่ย ตอนเช้านี่น้ำจะ คือเฮาจะจัดลูกโป่งอิหยังซี้นะ แล้วน้ำก็จะไปซื้อเค้กวันเกิดมาไว้ถ้าเป่าตอนแลงตอนที่เฮากลับมาเนาะค่ะเนาะ กะนี่ก็คือแพลนนิดๆหน่อยๆที่น้ำจะเฮ็ดมื้อนี้กับลูกเนาะค่ะเนาะ กะ <laughs> ก็จะบอกว่าเงินที่จะพาลูกๆไปกินก็คือเงินที่น้ำได้จาก YouTube นั่นแหละค่ะเพื่อนๆ น้ำสัญญากับลูกแล้วว่า เพราะว่าเฮาจะรู้แม่นบ่คะว่าเดือนตุลาเนี่ยเฮาจะมีเงินเข้าวันที่เท่านั้นเท่านี้ เป็นเงินจำนวนเท่าใดจั่งซี้นะ น้ำก็บอกทีญ่าแล้วว่า เธอกลับมาจากไปบ้านป้าๆ แล้วฉันสิจัดงานวันเกิดให้เธอเนาะค่ะ แต่ว่าเรื่องของขวัญวันเกิดของสำหรับทีญ่าเนาะค่ะ น้ำเว้ากับลูกแล้วว่าเธออยากได้อิหยังของขวัญวันเกิด ซึ่งทีญ่าเพิ่นได้ของขวัญวันเกิดจากพ่อเพิ่นแล้วเนาะค่ะ คือเป็นแท็บเล็ต เพราะว่าทีญ่าเพิ่นมักวาดรูป มักเขียนรูป เพิ่นเลยขอแท็บเล็ตที่ใช้ในการวาดรูป เขียนรูปอิหยังของเพิ่นจั่งซี้นะ พ่อเพิ่นเลยจัดการให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนของน้ำ ทีญ่าขอ ซึ่งบ่แม่นว่าน้ำจะได้จ่ายงานวันเกิดของลูกตอนนี้เนาะค่ะ ทีญ่าขอว่าฉันอยากไปเที่ยวประเทศอังกฤษเนาะค่ะ ซึ่งทางโรงเรียนจะเป็นคนจัด แล้วก็น้ำก็บอกลูกว่าถ้าเธออยากไปบ่ ทีญ่าเลยว่าฉันอยากไปแม่มาม่า ฉันอยากไปก็ไป ลูกทีญ่าเลยบอกว่าฉันขอของขวัญวันเกิดฉันเป็นค่าใช้จ่ายในการไปเที่ยวอังกฤษก็แล้วกัน น้ำเลยว่าโอเค บ่เป็นหยัง แล้วก็น้ำก็ตกลงที่จะให้กับลูกเนาะค่ะ โดยที่ค่าใช้จ่ายในการ คือค่าไปอะ ซึ่งมันมีจำนวนอยู่ที่ 500 ยูโรเนาะค่ะ การไป แล้วก็อาจจะมีเงินติดตงติดโตไปจัก 100 200 ยูโรจั่งซี้ น้ำก็ประมาณเดือนมีนาปีหน้าเนาะค่ะ เดือนมีนาปีหน้า ซึ่งลูกน้ำจะได้เดินทางไป แล้วก็ส่วนตอนนี้น้ำก็สิได้จัดการเรื่องการเฮ็ดพาสปอร์ตของลูก พาสปอร์ตของทีญ่าได้หมดไปโดนแล้วค่ะเพื่อนๆ น้ำบ่ทันได้ติดต่อกันขอเฮ็ดจักเทื่อ ก็เลยคิดว่าเนี่ยละ ช่วงนี้ก็จะเริ่มเฮ็ดพาสปอร์ตให้ลูกแล้ว เพราะว่ามันก็อาจจะใช้เวลาค่อนข้างโดนเนาะค่ะ อีกหน่อยก็จะเป็นคริสต์มาส อีกหน่อยก็จะเป็นปีใหม่ มันก็จะโดนจั่งซี้นะ เพื่อนๆ ก็เลยว่าจะพยายามเฮ็ดให้ลูก แต่ว่ามันน่าจะได้ใช้ลายเซ็นของพ่อนำบ่ อันนี้น้ำก็บ่รู้ คิดว่าน่าจะได้ใช้เนาะค่ะ แล้วก็ต้องขอวีซ่าการไปประเทศอังกฤษให้กับทีญ่าพร้อมเนาะค่ะ น้ำก็จะเตรียมตัวการเบิ่งพวกนี้ล่ะให้ลูกเนาะค่ะ เพราะว่าทีญ่าเพิ่นมีความตั้งใจอยากไป เพิ่นอยากไป เนื่องจากทีญ่าใกล้จะจบ ม.ต้นแล้วเนาะค่ะ ที่ปีนี้เป็นปีสุดท้ายของทีญ่า ทีญ่าก็อยากไปประเทศอังกฤษกับหมู่ที่เขาสนิทจั่งซี้นะ คนก็ไปหลาย ลูกน้ำก็อยากไป น้ำก็เลยคิดว่าน้ำจะเก็บเงินตรงนี้แล้วก็ให้ลูกได้ไปเที่ยวอังกฤษเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะก็คือของขวัญที่ทีญ่าขอสำหรับน้ำปีนี้ ทีญ่าบ่เคยขออิหยังนะเพื่อนๆ ทีญ่าเป็นเด็กน้อยที่บ่เคยขอ เป็นลูกที่บ่เคยขออิหยังเลย ถ้ารู้ว่าเฮาบ่มีนี่จะ โอ้ บ่เป็นหยังมาม่า บ่เป็นหยัง บ่เอาก็ได้ บ่เอาก็ได้ เสีย บ่เอาก็บ่ได้ดอกลูก แต่ว่าหั้น นิดหน่อยจั่งซี้ เขาสิถามว่า มาม่าจ่ายได้บ่ ถ้ามาม่าจ่ายได้ ทีญ่าก็อยากได้ แต่ถ้ามาม่าจ่ายบ่ได้ เขาก็บ่เอา ลูกน้ำสิเป็นจั่งซี้นะเพื่อนๆ ลูกน้ำจะบ่ค่อยขออิหยัง แต่ถ้าลูกน้ำขอขึ้นมาจั่งซี้เพื่อนๆ คันลูกน้ำขอ น้ำเชื่อได้เลยว่าลูกน้ำมีความจำเป็นที่ต้องอยากได้อีหลีเพื่อนๆ น้ำก็จะหาให้ แต่ถ้าเขาบอกว่า โอ้ย บ่เป็นหยังมาม่า บ่เอา บ่เอา บ่เอาก็ได้จั่งซี้นะ บ่เอาก็บ่เป็นหยัง บ่มีปัญหาจั่งซี้นะ ก็คือจั่งใดก็ได้ ลูกน้ำจะบ่ค่อยซีเรียสเนาะค่ะเนาะ จะบ่ค่อยว่า ฉันต้องเอาอันนี้เด้อ ฉันต้องได้อันนี้เด้อจั่งซี้ บ่เคยเป็นเนาะค่ะ ตั้งแต่เด็กเล็กจนใหญ่ขนาดนี้เนาะค่ะ แล้วก็เวลาน้ำพาไปห้างซูเปอร์มาร์เก็ตอิหยังกะซ่างที่มันมีของหลงของเล่นนะแม่ ลูกทั้งสองคนเลยเด้นะเพื่อนๆ บ่แม่นว่าน้ำมาอวยลูกเด้เพื่อนๆ ลูกน้ำบ่เคยไห้เอาของเล่นจักเทื่อเพื่อนๆ เขาจะถามก่อนว่า มาม่า อันนี้ดีบ่ เธอสามารถซื้อให้ฉันได้บ่ อันใดที่เฮาซื้อได้เฮาก็ซื้อ เฮาจะบ่ได้ปฏิเสธลูกตลอดเวลา น้ำเนี่ยจะซื้อให้ เธออยากได้แม่นบ่ เธออยากได้เอาแม่ มาม่าสามารถซื้อให้ได้อยู่ เขาก็สิเอา อันนี้เขาถามว่า มาม่า ฉันอยากได้อันนี้ เธอซื้อให้ฉันได้บ่ น้ำว่า มาม่ายังบ่ทันมีเงินในตอนนี้เด้อลูก เก็บเงินไว้ซะก่อนบ่ จั่งซี้นะ ลูกก็โอเค โอเค บ่เป็นหยัง เวลาที่ลูกน้ำเห็นเด็กน้อยไห้อยู่ในห้างซูเปอร์มาร์เก็ตนี่ เขาจะ ฉันจะเอาอันนี้น่ะ พ่อแม่ สมมุติพ่อแม่เขาว่า บ่เอา เธอได้แล้ว จั่งซี้นะ เราจะได้ยินประจำว่า ของเธอหลายแล้ว ของเล่นเธอหลายแล้ว เธอบ่เอา ฉันบ่ซื้อให้ดอก จั่งซี้ ลูกเขาก็สิไห้ แม่นบ่คะ ลูกน้ำก็จะเบิ่งหน้า แล้วก็จะบอกว่า โอ้ เป็นหยังเขาคือไห้ เป็นหยังเขาคือบ่ฟังพ่อฟังแม่เขา บางเทื่อพ่อแม่เขาอาจจะบ่มีเงินก็ได้ จั่งซี้นะ <laughs> ลูกอาจจะเป็นแบบนี้นะคะเนาะ อันนี้อวยลูกจักหน่อย เพราะว่ามันเป็นความจริงที่น้ำจะเว้า คือมันเป็นความจริงที่ลูกน้ำเฮ็ดกับน้ำแบบนี้เนาะค่ะเนาะ เอ้า บัดนี้น้ำก็จะเตรียมตัว ลูกน้ำยังนอนอยู่ ตอนนี้ก็ 9 โมง 15 แล้ว <laughs> 9 โมง เป็นวันเสาร์เพื่อนๆ เป็นวันเสาร์ ลูกๆน้ำยังนอนอยู่ น้ำก็กินกาแฟเนาะค่ะ กินกาแฟแล้วก็เสร็จจากนี้ก็จะไปเตรียมตัวเป่าลูกโป่งเฮ็ดหยัง แล้วก็เตรียมตัวพากันออกไปกินข้าวข้างนอกเนาะค่ะ มื้อนี้อาจจะบ่แม่นว่ามื้อที่หรูหราเนาะค่ะ อาจจะเป็นไปกินเคบับเนาะค่ะ เคบับก็คือแซนด์วิชของประเทศอาหรับเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะ จั่งใดเนาะสิพาถ่ายให้เบิ่งแน่นอนเนาะค่ะ มื้อนี้เนาะ เอาจั่งใดก็ติดตามกันต่อไปเนาะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ เอามาเจอกันอีกเทื่อค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็อีก 15 นาทีจะเที่ยงเนาะค่ะ แล้วก็รถบัสจะมีตอนบ่ายโมงเนาะค่ะ แล้วก็เที่ยง 45 พวกน้ำก็จะพากันย่างออกไปแล้วล่ะค่ะ <laughs> ตาฮัก ตาฮักเสื้อตัวนี้เพื่อนๆ น้ำบ่ค่อยได้แต่งตัวตาฮักจั่งซี้เด้ มันก็ตาฮักดี ข้างหลัง ตาฮักดี น่ารัก น่ารัก เอาก็แต่งตัวแบบนี้แหละค่ะ ก็ใส่เกิบใส่บูท <laughs> หน้าหนาว แล้วก็ใส่เสื้อแขนยาวทับอีกเทื่อนึงเนาะค่ะนะ เอาจั่งใดก็ติดตามกันอีกเทื่อนึงเด้อเพื่อนๆเด้อ เอาละค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้สรุปว่าน้ำ เหลื่อมตา มีไฟ สรุปว่าน้ำได้อยู่บ้านเนาะค่ะ เพราะว่าตอนบ่ายโมงน้ำจะไปขึ้นรถบัสแม่นบ่ค่ะ จะไปแก๊บ จะไปกินข้าวอยู่แก๊บ เนื่องจากนัดกับลูกไว้ ลูกว่าอยากไปกินเคบับเนาะค่ะ ก็เลยว่าจะไปแก๊บ จะไปกินแก๊บเนาะค่ะ ก็ไปนั่งท่ารถ รถปกติมันจะมาบ่ายโมงแม่นบ่ค่ะเพื่อนๆ บัดนี้บ่ายโมงแล้วก็บ่มา บ่ายโมง 5 นาทีก็บ่มา น้ำ แต่ว่าน้ำเห็นรถบัสน่ะมันจอดอยู่เนาะค่ะ น้ำก็เลยโทรหาเพื่อนที่เพิ่นขับรถบัสอยู่ในหมู่บ้านเนี่ย เนื่องจากขึ้นรถบัสดู๋หลายก็เลยจนเป็นหมู่กับคนขับรถน่ะแหมเพื่อนๆ น้ำก็เลยโทรหาเขา น้ำก็เลยถามว่า มื้อนี้บ่มีรถบัสบ่ มื้อนี้เป็นวันเสาร์แม่นบ่เพื่อนๆ มื้อนี้บ่มีรถบัสบ่ เขาเลยว่า เอ้า ปกติน่าจะมีรถบัสเด้ มันต้องมีรถบัส น้ำเลยบอกว่าฉันเห็นรถบัสอยู่ แต่ว่าฉันบ่เห็นคนขับรถ ว่าซั่น เอา อันจั่งซั้นบ่ ว่าซั่น อันนี้มันก็บ่ายโมง 5 นาทีแล้ว ปกติบ่ายโมงมันต้องมาแล้วแม่นบ่เพื่อนๆ บัดนี้หมู่ของน้ำน่ะ เพิ่นก็เลยโทรไปสำนักงานใหญ่ พอโทรไปสำนักงานใหญ่ เพิ่นเลยบอกว่าบ่มีคนรับโทรศัพท์ หมู่น้ำโทรมากลับคืนมา หมู่น้ำเลยบอกว่าบ่มีคนรับโทรศัพท์ น้ำเลยเบิ่งนาฬิกาแล้วมันบ่ายโมง 15 นาที คิดว่ามันจะบ่มีรถบัสเนาะค่ะ น้ำก็เลยกลับบ้าน น้ำก็เลยกลับมาบ้าน เลยเข้าไปซื้อแซนด์วิชอยู่ร้านขายขนมปังเนาะค่ะเนาะ บัดนี้กลับมาถึงบ้าน หมู่ขับรถน่ะก็เลยโทรมาบอกว่า น้ำ เธอฮู้บ่ว่ามื้อนี้มันเป็นวันหยุดราชการ ว่าซั่น บ่ บ่รู้ น้ำเลยว่าจั่งซี้ เป็นวันหยุดราชการเนื่องในวันอิหยัง เนื่องในวัน มื้อนี้มันเป็นวันที่แสดงความเคารพสำหรับคนที่เสียชีวิตไปแล้วเนาะค่ะเนาะ 1 พฤศจิกายน มันเป็นมื้อที่เฮาต้องไปทำความสะอาดหลุมศพ ต้องไปหาวางดอกไม้ให้กับหลุมศพนะแหมเพื่อนๆ มันเลยเป็นมื้อที่เขาเจ้าว่ามันเป็นมื้อหยุดราชการ ซึ่งน้ำบ่รู้ น้ำเลยถามหมู่คนขับรถว่า เธอฮู้บ่ว่ามันเป็นวันหยุด ว่าซั่น ฉันก็บ่รู้ ว่าซั่น หมู่น้ำก็บอกแบบนี้ว่าฉันก็บ่รู้คือกัน ถ้าสำนักงานบ่โทรมาบอก ฉันก็บ่รู้คือกัน เอา สรุปว่ามื้อนี้เป็นวันหยุดราชการเพื่อนๆ ก็เลยกลับมาบ้าน กลับมาบ้านเสร็จก็เลยไปซื้อแซนด์วิชกินเนาะค่ะ ซื้อแซนด์วิชกิน เพราะว่าร้านรวงมันปิดหมดเด้เพื่อนๆ ซื้อแซนด์วิชกินเสร็จแล้วก็เลยมาตกแต่งบ้านนิดหน่อยเพื่อที่จะได้ <laughs> จัดปาร์ตี้กับลูกนิดๆหน่อยๆ ต้องบอกว่าเพื่อนๆ เนื่องจากมันเป็นวันหยุดราชการ ทุกร้านมันเปิดเฉพาะตอนเช้า ตอนบ่ายมันจะปิดแม่นบ่ค่ะ เนื่องจากเฮาบ่รู้ไง เฮาบ่รู้ เฮาก็เลยบ่ได้ไปเตรียมซื้อของตอนเช้าแม่นบ่ค่ะเพื่อนๆ บัดนี้น้ำก็เลยได้ไปซื้อร้านใกล้ๆนี่ ซึ่งเขาเจ้าเปิดอยู่ ก็เลยได้ไปซื้อเนื้อแช่แข็งมา ก็เลยเอามาเฮ็ดลาบกินเนาะค่ะ ลาบกับเฮ็ด มูซาเรลล่า tomat นะแม่เพื่อนๆมูซาเรลล่าก็คือชีสชนิดหนึ่งชีสควายน่ะเพื่อนๆชีสควายแล้วก็เอามาหั่นใส่กับอัน มะเขือเทศที่น้ำมะเขือเทศลูกน้อยๆที่น้ำมีอยู่น้ำก็เลยหั่นกินตามมีตามเกิดวันเกิดทีญ่าเนาะค่ะ มื้ออื่นว่าสิไปก็เลยสิบ่ได้ไปเพราะว่าฝนมันตกมื้ออื่นเพื่อนๆจริงๆถามว่ามันมีรถบัสมันมีรถบัสค่ะแต่มันบ่เป็นของรถประจำทางที่น้ำใช้ซุมื้อนี้รถประจำทางที่น้ำใช้ซุมื้อนี้คือน้ำมีบัตร น้ำไป จ่ายต่อเดือนอยู่แล้วนะแต่ว่าถ้ามื้ออื่นถ้าน้ำจะไปน้ำต้องขึ้นรถ บัสจากโกโนบเนาะค่ะที่จะไปแก็บน้ำต้องขึ้น สายนี้ซึ่งราคามันจะอยู่ที่4ยูโร10เซนต์ต่อ1คนเนาะค่ะถ้าน้ำไป3คนก็3คน <laughs> ถ้าน้ำไป3คนทีญ่าน้ำแล้วก็โนเอแม่นบ่ค่ะก็12ยูโร30เซนต์เนาะค่ะเนาะไปแล้วก็กลับอีก ก็13ยูโร30เซนต์เนาะค่ะเนาะบัดนี้ก็เลยคิดว่าจะบ่ไปเพื่อนๆเพราะว่ามื้ออื่นก็ฝนตกก็เลยคิดว่าจะนอนอยู่บ้านแล้วก็ทำความสะอาดบ้าน มื้อนี้ก็คิดว่าจะ สังสรรค์กับลูกนิดหน่อยเนาะค่ะเอาเพื่อนๆน้ำขอบคุณเพื่อนๆเนาะค่ะที่ เข้ามาอาจจะเข้ามา เป็นห่วงน้ำเนาะค่ะว่าน้ำอย่าดื่มหลายเด้อน้ำต้องบอกจังซี่เพื่อนๆน้ำไปบาร์ที่อยู่แก๊บอะน้ำไปเฉพาะวันเสาร์เนาะค่ะไปมื้อเดียวแล้วก็ไปดื่ม สูงสุดน้ำดื่ม2แก้วเนาะค่ะเบียร์2แก้วแค่นั้นแก้ว20เซนติลิตรนะแม่เพื่อนๆแก้วน้อยๆน่ะที่ว่ามันแก้วใหญ่ที่อันที่มันน้อยสุดเนาะค่ะเนาะแล้วก็น้ำก็ดื่ม2แก้วแล้วน้ำก็กลับบ้านเนาะค่ะก็บ่ค่อยดื่มหลายกว่า2แก้วเนาะค่ะเพราะมันสิเป๊ะ <laughs> มันสิเป๊ะ ก็ดื่มแค่นั้นเนาะค่ะ โอ้ปกติ จันทร์ถึงศุกร์นี่น้ำก็แทบจะบ่ดื่มอยู่แล้วนะคะอาจจะดื่มนิดหน่อยเนาะค่ะนิดหน่อยก็อาจจะเป็น วิสกี้ แก้วช็อตน้อยๆน่ะจักช็อตนึง โดยบางเทื่อก็ดื่มอยู่มื้อเดียวจังซี่นะแม่เพื่อนๆจริงๆน้ำจะบ่ค่อยดื่มถ้าน้ำเฮ็ดงานเนี่ยน้ำจะบ่ค่อยดื่มแต่ถ้าวันเสาร์เป็นวันเสาร์วันศุกร์วันเสาร์เนี่ยบางเทื่อถ้าน้ำอยากดื่มน้ำก็จะดื่มแต่ว่าถ้าน้ำคิดว่าน้ำจะไปแก๊บ วันเสาร์จังซี่วันศุกร์น้ำก็จะบ่ดื่มเนาะค่ะน้ำก็จะไปดื่มเฉพาะวันเสาร์ที่จะดื่มประมาณ2แก้วเบียร์2แก้วแค่นั้นเนาะค่ะน้ำเป็นคนบ่ดื่มหลายน้ำ พยายามรักษาสุขภาพน้ำอยู่แล้วนะคะน้ำก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เป็นห่วงเรื่องสุขภาพน้ำมากเนาะค่ะน้ำบ่ค่อยดื่มเนาะค่ะเพื่อนๆโดนๆนะดื่มเทื่ออาทิตย์ละเทื่อแค่นั้นที่เวลาน้ำไป แก็บคือวันเสาร์ที่น้ำจะดื่มเนาะค่ะถ้าเป็นวันธรรมดา เวลาเฮ็ดงานน้ำก็จะบ่ดื่มเนาะค่ะนะอ้าวนั่นล่ะเพื่อนๆบัดนี้ก็น้ำก็จะเริ่มจักโมงแล้วตอนนี้ก็จะ5 โมงแลงแล้วเพื่อนๆก็จะนั่ง กิน apéro กัน apéro ก็คือ aperitif เนาะค่ะบ้านเฮาอาจสิเข้าใจกันประมาณว่า aperitif ออเดิร์ฟนะแม่เพื่อนๆออเดิร์ฟเป็นออเดิร์ฟแบบเครื่องดื่มของลูกน้ำก็มีก็คือเป็นเบียร์ที่บ่มีแอลกอฮอล์สำหรับลูกเนาะค่ะลูกน้ำเป็นคนมัก เบียร์ที่มันบ่มีแอลกอฮอล์นะเพื่อนๆเนาะสำหรับจะดื่มวิสกี้แล้วก็นั่นล่ะ อย่างที่บอกว่าอาหารตอนแรกนี่สิมีลาบ <laughs> ลาบกับ ชีสมูซาเรลล่าก็ส่ำนั้นเนาะค่ะก็มีเท่านั้นแล้วก็นำไปซื้อเค้กมื้อนี้นำไปซื้อเค้กแต่ว่าเขาบอกว่าเค้กเนี่ยเธอต้องสั่งนะ อยู่ในหมู่บ้านเนาะค่ะเค้กเธอต้องสั่งแต่เธออยากได้ก้อนใหญ่น้ำก็เลยซื้อก้อนน้อยมาก็เลยบ่เป็นหยังเนาะค่ะบ่เป็นหยังก็คือเฮาจัด ตามความรู้สึกของเฮาตามที่มันมีเนาะค่ะบ่ได้ไปสรรหาต้องจัดใหญ่ๆก็บ่แม่นเนาะค่ะเนาะน้ำก็ซื้อเค้กมา4ก้อนก้อนน้อยๆเนาะค่ะ4ก้อนแล้วก็จะมาปักแล้วก็จะให้ทีญ่าเป่าจังซั่นก็แบบนั้นล่ะค่ะเพื่อนๆเนาะเอาจังใดก็ติดตามกันนะมันจะถ่ายวิดีโอนิดๆหน่อยๆหรือเปล่าแล้วก็นำก็บ่รู้คือกัน ถ้าซึมๆแล้วนำก็บ่อยากถ่ายปานใดเนาะค่ะบ่อยากเอาลง คลิปให้เพื่อนๆได้เบิ่งพอปานใดเนาะค่ะมื้อนี้ก็คิดว่าจะสังสรรค์กับลูกเนาะค่ะเนาะนั่นล่ะเพื่อนๆถ้าจังใดนำบ่ได้ถ่ายวิดีโอถัดไปหรือจังใดนำก็สิขอตัวขอจบวิดีโอของนำมื้อนี้ไว้ส่ำนี้แล้วก็นำก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ยังให้การติดตามสนับสนุนช่องของนำ เป็นอย่างดีเสมอมาเนาะค่ะแล้วก็นำก็ ขอจบขอตัว ไปก่อนค่ะสิไป จัดการปาร์ตี้กับลูกแล้วเนาะค่ะเนาะเอาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Vas-y fais.
Ah merde.
1, 2, 3. Ouais, bah t'as du flop.
Alors,
Je
combien?
Plus sa mère.
3,80.
3,80.
Vas-y, attends.
J'ai dit que j'étais nulle. Tu pues. J'ai dit.
Merci.
1, 2, 3, go.
Ouais, vas-y! Enfin,
Combien?
2, je sais pas quoi.
268.
Bon, on va tout faire, hein?
Vas-y, une dernière fois.
1, 2, 3, go.
Chef, chef,
Non, elle était à 1,28.
Arrête.
J'ai très bien vu. Son record, c'est 1,38.
Il est bon ton gâteau.
Où se trouve la boue?
C'est une bougie qui a soufflé.
D'ailleurs, la bougie.
Où se trouve la boule?
Allez, Noé.
Où se trouve la boule, Daddy?
Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire, Tia. Joyeux anniversaire.
Wesh.
Ah, j'étais pressée.
Bon anniversaire, mon
Putain, mon Paris-Brest.
Pardon. Bon anniversaire, je t'aime très fort.
Oui.
Bisous, ta sœur.
Maman, elle est où la boule?
Elle est là.
Là,
<laughs> Où est la boule?
Oh.
Où est Charlie?
Ouais, je pense que je vais prendre le gâteau.
Bon, lequel tu veux?
Hein.
Hein, moi? Lui.
C'est ta sœur.
Ah ouais?
Non, je vais prendre celui au chocolat.
Tu veux.
Tiens.
Oh, ok.
Ah, ok.
Ah, tu me donnes vraiment, c'est
Bah non, tu vas me dire non.
Au pire, on partage en deux, lui.
Bah, comme vous voulez, on fait comme vous voulez.
Ouais, vas-y.
Vous partagez, vous voulez que je partage? Moitié ça, moitié ça?
Ouais.
Bah, parce qu'en fait, il y en a 4, c'est pour ça. Hein?
Non, on va partager.
Après, lui, il a l'air meilleur, quoi.
Partage.
Ah bah, prends-lui. <laughs> Avec la moitié de ça.
Oui.
Tu n'as pas compris?
Bah, parce qu'il y en a 4, ça veut dire forcément il y en aura 3, t'en auras un. T'as compris?
Non. <laughs> Mais comme vous voulez.
Ça veut dire que moi j'ai ça, enfin, je sais pas s'il veut.
Oui.
Ça, tu veux ça?
Oui.
Il veut ça.
Ah, vous partagez ça de moitié?
Oui.
Ah, ok, ok.
Ah, mais maman, du coup, elle en aura qu'un.
Non, je pas je veux pas beaucoup. Donc.
Tu voulais lui? Ou tu voulais lui?
Je mange qui vous voulez pas.
Ah. Mais non, mais toi, tu veux lequel?
N'importe.
T'es sûr? Certain? T'es sûr?
Certaine.
Certaine. T'es sûr?
Ça.
Merci.
Merci.
Tu vois, c'est comme ça, c'est
Oui. Mais maman, t'en as que un.
Oui, c'est bon.
Ça te suffit?
Ouf. Largement. Oh putain. <laughs>
Mais oui,
C'est quoi ça?
c'est un gâteau, ça.
Déjà, bye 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 la vidéo. Bye bye, merci beaucoup tout le monde.
Bye bye.
Parce que faut pas oublier, c'est eux qui payent, hein.
C'est ciao.
C'est le YouTube qui paye pour ton anniversaire.
Mais non, je rigole.
Hein.
C'est ciao.
Mais c'est quoi le gâteau?
Bye bye.
Du caca.